Hi ทุกคนสวัสดี Hi ทุกคนสวัสดี ชีวิต ช่วงโควิด ก็จะมา vlog 1วัน ก็อยู่ในรถรอแม่ส่งของซึ่ง ถามว่าแต่งหน้าแต่งตัวไปไหนก็ออกมาส่งของกับแม่ แต่ได้ลงไหมก็คือไม่ได้ลงก็คืออยู่แต่ในรถ ก็งงเหมือนกันว่า แต่งหน้าแต่งตัวทำไมก่อน นะจ๊ะถ้าเราแม่ยาไปจ้าแล้วก็ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะก็ใส่แมสด้วยออกไปไหนก็ใส่แมสด้วย แบบนี้อยู่ในรถก็ต้อง ปิดแมสแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อนขอเปิดหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้คือข้างนอกครึ้มมากแต่ว่าท้องฟ้าสวยมากเห็นหรือเปล่าก็คือลอนผมอะไรมาอย่างดีก็คือปิดเทอมนี้ก็คือ โควิดจ้ะอยู่บ้านยาวไป24ชั่วโมงอยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่ TikTok IG TikTok IG ก็เลยจะมาทำ1วันที่ไม่ใช่1วันเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วก็คือไม่1วันแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็ไปดูกันเลยว่าเราจะไปไหนต่อเพราะว่า เราไม่จบแค่นี้จ้าออกมาแล้วเราก็ต้องเอาให้สุด ก็คือนั่งรอมาได้ประมาณ10 นาทีกว่า ร้อนมาก คือแบบ คือยิ่งใส่แมสก็คือตายตายตายแล้วคือตอนเนี้ย ที่ใส่หมวกไม่ใช่เลยนะ ยังไม่ได้สระผม แล้วคือลอนผมสวยมากแต่คือข้างบนก็คือผมมันจ้าก็ใส่หมวกนิดนึงน่าจะได้ดูมีอะไรจะได้ดูไม่โทรมแล้วก็ป้องกันผมมันด้วยตัวแบบ อีหยังดูท่านั่งอีหยังวะเอาแม่ยาไปจ้ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีผมแล้วนะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นสีผมนี้แล้วก็คือมันก็ลุคสายฝออยู่แหละแต่ว่าแบบข้างบนอ่ะคือมันดูดำไปเห็นปะให้มันดูแบบออกสีชัดขึ้นเราก็เลยจะทำแต่ข้างล่างก็อยากจะเอาไว้อยู่เพราะว่า สีมันสวยตอนแรกมันเป็นสี เทาควันบุหรี่แต่พอสับไปสับมาเอ๊ะมันเริ่มหลุดจ้ะก็เลยได้เป็นสีแบบนี้เห็นปะ สวยมากแกแล้วรู้สึกว่าหน้าแบบ ผ่อง หรือเปล่าไม่รู้ก็เดี๋ยวเราจะมาวอล์กในช่วงเปลี่ยนสีผมด้วย ให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าช่องเราก็ไม่ได้ลงคลิปกันมานานนะจ๊ะ นั่นแหละ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่วิกซีแล้วค่ะทุกคนนี่ดูอะ แล้วดูแมสนะคะ2ชั้น
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
อยู่กับแม่นี่นะคะก็ คือทุกคนใครที่จะเข้าห้างนะคะก็อย่าลืมใส่แมส2ชั้นนะคะ ไม่ไหวแล้วจะตายเพราะแมสนะคะทุกคนไม่ใช่จะตายเพราะโควิดจ้ะตอนนี้ บ้านแล้วค่ะ เย่ก็
น้อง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 
เดี๋ยวเราจะค่อยปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราขอไปกินกินกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปกันถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้วจ้าเย่ ฮายถึงบ้านแล้วแล้วก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออาจจะเห็นแบบสภาพหัวที่บอกไปว่ามันมากแล้วก็ ก้าผมเรียบร้อย ปากก็คือทาลิปยังไม่สนิทเลย คือปิดคลิปเท่านี้แหละ1วันของเรา ไม่1วันหรอกก็แค่ 4 5 6 7 8 ชั่วโมงแค่นั้นเองก็ประมาณนี้ก็คือถ้าได้ออกอีกก็เดี๋ยวจะถ่าย vlog มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ แล้วก็ หวังว่าจะได้ออกรักสุขภาพกันนะคะ ก็ถ้าออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะ โอเค แล้วก็ไปแล้วบาย
私は私、あなたはあなたと。